ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ไลฟ์สาระชาแนลขอน้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อเรื่องพญาครุฑเสริมอำนาจ ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ก่อนรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับพญาครุฑคนไม่น้อย มีความเชื่อศรัทธากันว่า บูชาแล้วจะเสริมส่งเรื่องหน้าที่การงาน หนุนนำชื่อเสียง รวมทั้งเพิ่มอำนาจวาสนาบารมี รวมๆกันแล้ว นับได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณขึ้นชื่อ ทางด้านอำนาจบารมี เสริมพลังผู้นำ ป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้ก้ำกลายเข้าใกล้ รอดพ้นจากสิ่งลี้ลับมนต์ดำทั้งหลายสำหรับวิธีบูชาองค์พระยาครุฑให้จุดธูป5ดอก บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเปิดทางขอให้องค์พญาครุฑมาประทับบูชา เตรียมเครื่องบวงสรวงสักการะ จุดธูป9ดอก เทียน1คู่ พวงมาลัย ผลไม้ 1-3 อย่าง ถั่วหรืองา และที่ขาดไม่ได้คือน้ำเปล่า แล้วก็สวดบูชาสรรเสริญ เริ่มด้วยตั้งนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคะรุปิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพระยาครุฑลุดลุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตาอิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมาพญาครุฑล้างอาถรรพ์อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติอภิปูชยามิพญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดองค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโห ตุ ความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญพญาครุฑปี 17 พกติดตัวไว้ ป้องกันสิ่งลี้ลับ ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแต่อย่างใด ท่านผู้ฟังครับ บรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่าพระเครื่องมีคุณทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนพระเข้าป่าจะไม่ได้เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด ด้วยเหตุนั้น พรานป่าจึงไม่ห้อยพระเข้าป่า พรานสุขท่านหนึ่งเล่าว่า เมื่อตนเองเข้าป่า จะพกถุงพลาสติกใส ซึ่งข้างในบรรจุด้วยยาสูบขี้โย ใบตองอ่อนตากแห้ง เปลือกมะขาม ไว้บดผสมยาสูบ และมีสิ่งหนึ่งที่พรานสุขใช้เป็นเครื่องรางพกติดตัวเข้าป่า โดยเก็บไว้ในซองยาสูบของแก นั่นคือเหรียญบาทพญาครุฑ ลักษณะตามภาพประกอบเรื่อง เป็นเหรียญที่แกพกพาเข้าป่าเป็นประจำ แล้วลุงแกก็เล่าด้วยความสุขว่า การเข้าป่าและพักค้างคืนในป่านั้น พรานสุขบอกว่าเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ตามคำเล่าขานของพรานป่าและคนตัดไม้ จากปากต่อปากของพรานป่าและคนตัดไม้ เล่าขานสืบเนื่องกันมาว่า หากจะนอนในป่า ไม่ว่าบริเวณใดก็ตาม ให้ตอกตราครุฑ โดยตอกในด้านที่เป็นรอยครุฑติดไว้เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้วเก็บเหรียญพกไว้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับพรานสุข ในค่ำคืนแห่งการเผชิญกับผีป่านางไม้ พรานสุขเองได้ขูดเปลือกโคนไม้ใหญ่ ขูดให้เรียบ แล้วตอกตาครุฑประทับติดไว้ เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ ตามคำพรานและคนตัดไม้บอก และก็ได้ผลเป็นที่ปรากฏจากการเผชิญกับผีป่านางไม้ ท่านผู้ฟังครับ เหรียญบาทพญาครุฑจึงเป็นเครื่องรางที่ผู้เดินป่า พรานไพร คนตัดไม้ พกติดตัวเข้าป่า เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ แค่เหรียญบาทตราครุฑเท่านั้น ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแต่อย่างใด อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผู้เฒ่าท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า ในสมัยที่ท่านเคยตัดไม้และล่องไม้ไปตามแม่น้ำปิง ไม้บางท่อนไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำ บางท่อนอยู่นิ่ง ลักษณะคล้ายการไหลทวนน้ำ ผู้เฒ่าท่านนี้จึงเอาเหรียญบาทตราครุฑตอกลงไปที่หัวไม้ท่อนนั้น ปรากฏว่าไม้ท่อนนั้น พลิกตัวหมุนกลิ้งไปมาอย่างน่าแปลก ก่อนจะไหลไปตามกระแสน้ำ เช่นเดียวกับหมอผีบางท่าน หากตรวจพบว่าผีสัมภเวสีเข้ามาสิงอยู่ในเสาบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่ปกติสุข หมอผีจะตอกเหรียญตราครุฑให้จมหายไปในเนื้อไม้ ทั้งเหรียญเป็นการสะกดภูตผีให้อยู่ในภพภูมิ ไม่ให้ออกมารบกวนใคร และยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหรียญบาทตราครุฑในส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับจากแนวป่าดิบ หรือจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันอยู่อีกมากมาย แล้วแต่นักนิยมป่าหรือท่านใดจะได้พบได้เจอ เหรียญบาทตราครุฑจึงนับว่าเป็นวัตถุที่มีความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมากมายนัก ตำนานพญาครุฑในตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์นั้น มีเรื่องราวของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิด เช่น ราชสีห์คชสีห์อันมีลำตัวเป็นสิงห์แต่มีศีรษะเป็นช้าง กินนรี กินนร และสัตว์ทั้งหลาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น มีสองอย่างที่นับว่าเป็นเทพเดรัจฉานมีฤทธิ์มากมาย หนึ่งเป็นพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาล และอีกหนึ่งคือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหา นาคและครุฑต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันตามตำนาน มีเรื่องเล่ากล่าวกันว่าสัตว์กายสิทธิ์ทั้งสองนี้มีบิดาเดียวกัน คือมหาฤาษีกัสสยปะเทพบิดร แต่คนละแม่ โดยพญาครุฑนั้นมีมารดาเป็นภรรยาหลวง ส่วนนาคนั้นมีแม่เป็นภรรยารอง นางทั้งสองนี้ไม่ถูกกัน มีเรื่องกันตลอด จนในที่สุดความผิดใจนี้ลามไปถึงลูกของตน จึงเป็นเหตุให้นาคและครุฑไม่ถูกกันในเวลาต่อมา พญานาคนั้นมีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในบาดาล ส่วนครุฑนั้นมีวิมานเป็นทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาส กล่าวกันว่าองค์พญาครุฑนั้นมีนามว่าท้าวเวนไตร อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าท้าวสุบรรณ มีกายเป็นรัศมีสีทอง มีเดชอำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลาย อาศัยเกาะอยู่ตามต้นงิ้ว อาศัยผลงิ้วและดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ ลูกพญาครุฑจะโตขึ้น นับเวลาอายุเป็นข้างขึ้นข้างแรม ตามจันทรคติ เติบโตด้วยบุญกุศลที่เคยทำมา หากลูกครุฑตัวใดที่มีบุญญาธิการมาก อำนาจบุญจะบันดาลให้เกิดผลงิ้วและน้ำหวานจากดอกไม้มาบำเรอลูกครุฑตนนั้น และลูกครุฑตนดังกล่าวจะจำเริญวัยได้อย่างรวดเร็ว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์โลดโผนยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำไป แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะไม่ได้ศึกษา และอาจไม่ค่อยสนใจเท่าใดมากนัก ความเป็นจริงแล้ว เรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือพญาครุฑว่าเป็นเทพเจ้าสำคัญพระองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเอง ทางไสยศาสตร์ก็ให้ความนับถือเกี่ยวกับครุฑนี้มาก ดูอย่างตราแผ่นดินเองก็มีรูปครุฑ จึงน่าสนใจว่าครุฑนั้นคงมีอานุภาพบางอย่าง และน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่งเช่นเดียวกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริง พญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นกัน ท่านผู้ฟังครับ อำนาจพญาครุฑ สิทธิอำนาจพญาครุฑสัตว์กายสิทธิ์นั้น ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนั้น นับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้าและเสาะหาที่มาแห่งพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้น อำนาจพญาครุฑนั้นสามารถจำแนกได้ถึง 8 ประการ โดยนับเอาอำนาจหลักๆไว้ดังต่อไปนี้คือ 1. เป็นอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 4. ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัย เป็นคงกระพันชาตรี 5. เป็นเมตตามหานิยม 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 7. ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ 8. สัตว์ร้าย เขี้ยวงาสารพัด งูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษไม่กล้าก้ำกลายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด ท่านผู้ฟังครับด้วยเหตุนี้เอง องค์พญาครุฑจึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า สุบรรณ ซึ่งหมายถึงขนวิเศษ ครุฑเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาล แข็งแรง อีกทั้งยังสามารถบินได้รวดเร็ว ศรัทธาอย่างยิ่งว่าใครที่ได้บูชาองค์พญาครุฑด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แล้ว จักนำมาซึ่งอำนาจที่มีมากล้น ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ขับไล่สิ่งร้ายๆ สิ่งไม่ดีสารพัดออกไปได้อย่างหมดจด อำนาจในมือมีทั้งคุณและโทษ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ ใช้ในทางดีที่ถูกที่ควร ก็ทำให้เกิดมรรคผล เกิดประโยชน์ งานต่างๆ สำเร็จลุล่วง หากใช้ในทางตรงกันข้าม ย่อมเกิดผลเสียหาย สร้างผลร้ายในหลายๆ มิติ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อไม่เชื่อ โปรดอย่าได้ลบหลู่ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ